สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ใครอยากสุขภาพดีนะคะ ต้องดูรายการนี้เลยค่ะ Plike ห่างไกลโรคค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ ทุกคนจำเป็นต้องดูค่ะ เพราะเราจะโฟกัสไปที่เรื่องสมองและชี้เป้าไปที่เรื่องอาการขี้หลงขี้ลืมค่ะ มันร้ายแรงถึงขั้นเสียชีวิตเลยจริงหรือไม่ Plike ห่างไกลโรคมีคำตอบค่ะ ด้วยผลิตภัณฑ์ Gilobyte ค่ะ
การทรงตัวมันจะสูญเสียเดินริมถนนเนี่ยใจเราก็เดินแอบแต่บังคับตัวเองไม่ได้มันจะ
แถไปหา
แถไปหารถเลยคุณหมอตรวจเรียบร้อยเขาก็บอกอาการเกี่ยวกับสมองอาจจะเป็นอัลไซเมอร์จนได้ตัวเนี้ย ที่มาทานเดินตรงปกติแล้วก็ไม่มีอาการเซ
ปกติแล้ว
ทานผลิตภัณฑ์ตัว Gilobyte นี่2 อาทิตย์
2 อาทิตย์
ใช่ค่ะจากตื่นขึ้นมาเราจะโอ้โหชาเป็นเหน็บมากอย่างเงี้ยก็ดีขึ้นมันเบาลงไปมากแล้วไออาการที่เราขี้หลงขี้ลืมคือซื้ออะไรมาตั้งไว้ตรงไหนเราหาไม่เจอเนี่ยมันก็ค่อยดีขึ้น
ค่ะ อาการขี้หลงขี้ลืมเนี่ยภัยร้ายที่เราไม่ควรมองข้ามเนี่ยมีอันตรายถึงตายได้จริงหรือเปล่าคะ
จริงเลยค่ะน้องน้ำผึ้งจริงๆต้องบอกว่าอาการขี้หลงขี้ลืมเนี่ยนะคะเป็นระยะเริ่มต้นนะคะแล้วก็ระยะต่อมาก็จะเป็นอัลไซเมอร์แล้วระยะสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นโรคสมองเสื่อมได้ในที่สุดถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นโรคสมองเสื่อมแล้วเนี่ยมันจะมีระยะเวลาอยู่แค่ประมาณ
ค่ะ
8-10 ปีเท่านั้นแล้วเราก็อาจจะต้องเสียชีวิตลงเพราะมันก็จะมีโรคแทรกซ้อนเข้ามาอย่างเช่นโรคปอดอักเสบอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ แต่ว่าที่เราทราบๆกันเนี่ยโรคอัลไซเมอร์เนี่ยเป็นโรคของคนแก่ไม่ใช่เหรอคะ
จริงๆต้องบอกว่าตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะคะเพราะว่า
คือทุกคนสามารถเป็นได้หมดตั้งแต่
ใช่ด้วย 30 กว่าๆก็เริ่มเป็นแล้วนะคะก็ถ้าจะสังเกตได้
ค่ะ เร็วมากเลยนะพี่ปอง
บางทีก็เอ๊ะตัวเองชื่ออะไรนะเอ๊ะเมื่อกี้ขับรถออกจากบ้านเอ๊ะฉัน
ลืมของอะไรแบบนี้
ใช่ฉันล็อกบ้านหรือยังจะเป็นลักษณะเอ๊ะขี้หลงขี้ลืมอันนี้คืออาการเริ่มต้นให้ลองสังเกตดูว่าคุณเป็นแบบนั้นหรือเปล่าสิ่งที่ล้อมรอบตัวเรานั่นแหละมันก็มีผลกระทบตื่นขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็รีบมากเพื่อที่จะออกไปทำงานให้ทันเวลา
การใช้ชีวิตสมัยนี้
ใช่ใช่ไม่รับประทานอาหารตอนเช้าไม่ออกกำลังกายสูบบุหรี่ดื่มเหล้าทานอาหารไม่ครบ5หมู่บ้างละจังฟู้ดเนี่ยชอบรับประทานกันเหลือเกินนอนคุมโปงปิดไปเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคืออากาศเนี่ยมันถ่ายเทไม่ได้ทั่วถึงทำให้ออกซิเจนเนี่ยมันเข้าไป
ค่ะ ใช่ โอ้ อ๋อ
เลี้ยงสมองได้ไม่ดีพอถ้าคุณหลีกเลี่ยงปัญหาเหล่านี้ไม่ได้เนี่ยมันก็จะเกิดภาวะการเป็นขี้หลงขี้ลืมเป็นอัลไซเมอร์แล้วก็เป็นสมองเสื่อมได้ในที่สุด
แทนที่
การศึกษาทางการแพทย์พบว่าปัจจุบันโรคอัลไซเมอร์จะเริ่มเกิดตั้งแต่ช่วงอายุ 40-65 ปี ซึ่งในเมืองไทยตอนนี้มีสถิติผู้ป่วยด้วยโรคอัลไซเมอร์กว่า 2 ล้านคน
อย่างปัจจัยที่พี่ปอมบอกอะค่ะ ทั้งไม่กินอาหารเช้าทั้งนอนคุมโปงอะไรต่างๆนานาเนี่ย เชื่อว่าทุกๆคนน่ะต้องเคยทำ
ค่ะ
ปัจจัยพวกนี้ทำให้เกิดโรคสมองเสื่อมได้ยังไงคะ
เกิดจาก 2 สาเหตุด้วยกันนะคะ
อ่ะ
ปัญหาแรกเลยก็คือการเสื่อมของเนื้อสมองนะคะเซลล์สมองเนี่ยมันตายลงทุกวันทุกวันการเสื่อมของเซลล์สมองเนี่ยมันจะเกิดจากการที่มีโปรตีนเข้าไปจับกันเป็นก้อน
ค่ะ ไปลง
เรียกว่าคราบพลักนะคะ อันนี้เนี่ยคือเนื้อสมองที่เต็มๆ ถ้าเปรียบเทียบกันเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าคราบพลักมันก็จะไปเกาะอยู่บริเวณต่างๆของสมอง
อ๋อ
ทำให้เนื้อสมองเนี่ยมันไม่ได้เต็มๆฟูๆ เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะจดจำและก็เรียนรู้มันก็จะลดน้อยลงสาเหตุที่2เนี่ยนะคะก็คือปัญหาของหลอดเลือดสมองนะคะ
ค่ะ น้อยลงอ่ะ
จริงๆเนี่ยหลอดเลือดเนี่ยมันก็ควรที่จะโฟลว์แล้วก็สวยงาม
ก็คือเดินตามปกติ
ถูกต้อง แต่พอระยะเวลาผ่านไปเนี่ยค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันก็จะมีไขมันเข้าไปสะสมใต้ผนังหลอดเลือด
ค่ะ เขาเรียกว่าไขมันอุดตันอะไรอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เลือดมันจะโฟลว์เข้าไปสูบฉีดขึ้นไปเลี้ยงสมองเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะเดินทางเข้าไปได้ปกติทำให้เป็นโรคหลอดเลือดสมองได้ในที่สุดค่ะ
ค่ะ ได้เต็มที่
มันไม่ใช่แค่รูปร่างภายนอกภายในเราก็ควรที่จะดูแลโดยเฉพาะประสาท
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเราต้องใช้ในการที่จะต้องเรียนรู้แล้วก็จดจำแล้วก็ทำงาน
ใช้ในการดำรงชีวิตด้วย
ถูกต้อง ค่ะ วันนี้ปอมก็เลยอยากจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ Gilobyte ซึ่งช่วยปกป้องและก็ฟื้นฟูเซลล์สมองของเราค่ะ
ขี้หลงขี้ลืม ความจำเลอะเลือน คิดช้า สมองไม่แล่น เป็นภาวะเสี่ยงต่อโรคอัลไซเมอร์และสมองเสื่อม รีบฟื้นฟูและปกป้องเซลล์สมองด้วย Gilobyte นำเข้าจากออสเตรเลีย ที่มีส่วนผสมที่ดีที่สุดถึง 6 ชนิด จิงโกบิโลบา สารสกัดจากใบแปะก๊วย ลดอาการอุดตันของหลอดเลือด ทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองได้ดี ฟื้นฟูความจำดีขึ้น เลซิติน หรือสารสกัดจากถั่วเหลือง เพิ่มสารสื่อประสาท ช่วยให้ความจำดีขึ้น ลดอาการอัลไซเมอร์ได้ โอเมก้า 3 กระตุ้นการทำงานของปลายประสาท เพิ่มการเรียนรู้และจดจำได้มากขึ้น เพียวสควอลีน ตับอ่อนปลาฉลามน้ำลึก ช่วยนำออกซิเจนไปเลี้ยงสมองได้มากยิ่งขึ้น เกรปซีด สารสกัดจากเมล็ดองุ่น ช่วยลดการเกิดคราบพลักที่ทำลายเนื้อสมองสาเหตุของอัลไซเมอร์ และยังช่วยปกป้องเซลล์สมองไม่ให้โดนทำลายจากอนุมูลอิสระ วิตามินอ e, ีช่วยป้องกันความผิดปกติของระบบประสาท ป้องกันการเกิดโรคอัลไซเมอร์
เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรับประทานเข้าไปแล้วเนี่ยภายใน 3-4 วัน
ค่ะ
คุณก็จะรู้สึกเลยว่า
ว่า
สมองโปร่ง
สมองเริ่มแบบ
ปลอดโปร่งขึ้นไม่หนักศีรษะจะทำให้เราเนี่ยเรียนรู้ได้ง่ายขึ้นแล้วก็จะสังเกตได้เลยคนที่นำไปรับประทานเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันจะจำได้มากขึ้นลองสังเกตตัวเองแค่นี้ง่ายๆใช่ช่วยทำให้หลอดเลือดเนี่ยยืดหยุ่นได้ดี
ค่ะ จะจำได้มากขึ้น
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะป้องกันการเป็นหลอดเลือดในสมองแตกได้นะคะ
ค่ะ
Gilobyte เนี่ยนำเข้ามาจากประเทศออสเตรเลียนะคะออสเตรเลียเนี่ยเป็นประเทศที่มีอาหาร
ขึ้นชื่อ
ขึ้นชื่อทางผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะใครไปเนี่ยก็จะต้องนำกลับเข้ามา
ค่ะ อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวเลยว่าถ้าเกิดว่าเรารับประทาน Gilobyte เข้าไปแล้วเนี่ยจะไม่เห็นผลค่ะ
Audio Jungle.
อาการตั้งแต่แรกก็มีดวงตาก่อนทำงานอยู่เนี่ยตามันจะปิ๊บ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 จะมองอะไรไม่เห็นไปเลยมันจะมืดประมาณสัก5 นาที10 นาทีอ่ะแล้วมันก็ค่อยจางยืนทำงานเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันจะเซการทรงตัวมันจะสูญเสียเดินริมถนนเนี่ยใจเราว่าเดินแอบแต่บังคับตัวเองไม่ได้มันจะ
แถไปหา
แถไปหารถเลยครับ
โอ้โห
คุณหมอตรวจเขาก็บอกอาการเกี่ยวกับสมองอาจจะเป็นอัลไซเมอร์
อืมอืม
ระบบเพิ่งเริ่มแรกจนได้ตัวเนี้ย
อ่า
ที่มาทานอ๋อลูกแนะนำ
อืม
เหมือนกับบังคับอะให้ทานแต่ผมเป็นคนที่ไม่เชื่ออะไรสักอย่างหนึ่ง
<laughs> ค่ะ ค่ะ
7-8 เดือนค่อยๆดีขึ้นทีละนิดนะไม่ใช่ดีหัวภาพนะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะหาว่าเป็นการ พูด
โฆษณา
โฆษณาโม้เมื่ออะไรเนี่ยมันค่อยดีทีละนิดทีละนิดตาเหมือนในนั่นอ่ะมัน
ฝ้า
วิบวิบวิบแล้วมันจะมืดไปเลยนะข้างหนึ่งแต่หลังจากทานตัวนี้ไปแล้วมันก็ดีขึ้น
ค่ะ แล้วมีในส่วนของอาการขี้หลงขี้ลืมอยู่บ้างหรือเปล่าคะหรือแบบว่ารู้สึกว่าดีขึ้น
ไอ้ตัวนี้มันมีอยู่แล้ว
ค่ะ
สำหรับคนผู้สูงอายุทั่วไปนะเขาให้ไปซื้อของอะไรสักอย่างนึงเนี่ยนึกไม่ออก
ค่ะ
นานน่ะกว่าจะนึกได้แต่เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าความจำดีขึ้น
ความจำดีขึ้น
และนอน
นอน
หลับสนิท
หลับสบาย
คนผู้สูงอายุเนี่ยนะมันจะนอนไม่ค่อยได้หลังจากนั้นตอนนี้ก็ยังใช้อยู่ทุกวันอย่าหาว่าอย่างนี้เลยต้อง
อืม <laughs> ค่ะ
ทดลองไม่ใช่กิน2 วัน 3 วันแล้วจะเห็นผล
ค่ะ
มันต้องใช้ระยะเวลาสัก 5-6 เดือนขึ้นไปแล้วมันก็ค่อยเห็นผลทีละนิดทีละนิด
อืม ค่ะ
จนปกติ
ก็มีเป็นความดัน
ความดัน
แล้วก็ภูมิแพ้
ภูมิแพ้
ค่ะขี้หลงขี้ลืมตื่นมาใหม่ๆเนี่ยก็จะชามากปลายมือปลายเท้า
อ๋อ ค่ะ ก็คือเหมือนกับไม่รู้สึกอะไรอย่างเงี้ย
กว่าที่จะขยับตัวอะไรให้มันปกติขึ้นใช่ค่ะ
รีแลกซ์อะฮะอ๋อ
ก็จะใช้ระยะเวลาพักหนึ่งทีนี้ ลูกชาย
ค่ะ
คือคุณแม่ของเพื่อนเขา
ค่ะ
ทานผลิตภัณฑ์ตัว Gilobyte นี่มีอาการเหมือน
อืม อ๋อคือเหมือนมีอาการคล้ายกัน
เรา ใช่ค่ะ2 อาทิตย์
2 อาทิตย์
ใช่ค่ะจากตื่นขึ้นมาเราจะโอ้โหชาเป็นเหน็บมากอย่างเงี้ยก็ดีขึ้นมันเบาลงไปมากแล้วไออาการที่เราขี้หลงขี้ลืมคือซื้ออะไรมาตั้งไว้ตรงไหนเราหาไม่เจอเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันก็ค่อยดีขึ้นคือพอเราทานแล้วเนี่ยตัวเรารู้สึกดีขึ้น
ค่ะ
ก็เลย แนะนำให้ลูกชายว่า
อืม
แกให้ฉันทานแล้วแกต้องมาทานกับฉันคืออาการเขาก็ขี้หลงขี้ลืมแหละเพราะว่าทำงานมากอะนะคะ
แกต้องทานอ๋อ ค่ะ ทำงานหนัก
อ้าว ลืมกุญแจรถคืออาการตรงนี้เขาก็ดีขึ้น
ค่ะ
คือแต่กุญแจรถนี่จะเป็นเรื่องปกติ
เป็นเรื่องปกติ
เหมือนผมไม่รู้ไปไว้ที่ไหนแม่ตรงนั้นมีไหมตรงนี้มีไหมปัจจุบันนี้ก็ไม่ถามแล้วว่าแม่เห็นกุญแจรถผมไหม
แบบนี้เกิดขึ้น <chuckles> เห็นนู่นเห็นนี่ไหม
ใช่ค่ะก็ยังบอกเขาเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมาทานกับแม่
ค่ะ ตอนนี้ก็เลยทานด้วยกันเลย
ใช่ค่ะก็เลยทานด้วยกัน
ค่ะสุดท้ายนี้นะคะอยากให้พี่ปอมนะคะช่วยแนะนำนะคะคุณผู้ชมทางบ้านนะคะเกี่ยวกับอาการขี้หลงขี้ลืมแล้วก็การบำรุงสมองนิดนึงค่ะ
ค่ะต้องยอมรับว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเป็นอัลไซเมอร์หรือเราเป็นสมองเสื่อมแล้วเนี่ยเราเนี่ยก็จะเป็นภาระทำให้ลูกหลานเราเนี่ยต้องคอยมานั่งดูแลถามว่าเราอยากจะต้องเป็นแบบนั้นหรือเปล่าถ้าคุณคิดถูกต้องใช่เพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดว่าคุณไม่ต้องการที่จะทำให้สุขภาพร่างกายคุณย่ำแย่รวมไปถึงไม่ต้องการที่จะเป็นภาระของใครเนี่ยเริ่มดูแลสมองของคุณซะตั้งแต่วันนี้เพื่อที่จะห่างไกลจากโรคอัลไซเมอร์แล้วก็ภาวะสมองเสื่อมค่ะ
หันมาดูแลตัวเองดีกว่า
ได้รับความรู้มากมายเลยนะคะต้องขอขอบคุณนะคะพี่ปอมด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะค่ะและตอนนี้นะคะต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำนะคะ Learn Extra นะคะที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เราค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
ขี้หลงขี้ลืม ความจำเลอะเลือน คิดช้า สมองไม่แล่น เป็นภาวะเสี่ยงต่อโรคอัลไซเมอร์และสมองเสื่อม รีบฟื้นฟูและปกป้องเซลล์สมองด้วย Gilobyte นำเข้าจากออสเตรเลีย ปกติ 1 กล่องราคา 1,200 บาท พิเศษโทรสั่งซื้อตอนนี้ 3 กล่องแถมฟรี 1 กล่อง เพียง 3,000 บาท โทรสั่งซื้อได้ที่ 092-371-1916